และในวันต่อมากองทัพไวกิ้งก็เริ่มการบุกโจมตีปารีส เอิร์ลคราฟยกโล่ส่งสัญญาณให้กับนักรบไวกิ้ง ลาเกอธาไม่พอใจ เธอแย่งขึ้นเดินนำหน้าแทน ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นการโจมตีทางบกนะครับ ทางเข้าออกปารีสมีแค่ทางเดียว ต้องผ่านป้อมปราการประตูสะพานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำก่อน ซึ่งเมื่อผ่านเข้าไปได้เนี่ยก็จะเจอกับสะพานยาว แล้วก็จะมีประตูเมืองอีกชั้นอยู่ที่ปลายสะพาน เมื่อนักรบไวกิ้งมาถึง พวกชาวบ้านที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็รีบหนีเข้าประตูเมืองกันไป ทหารปารีสเข้าประจำตำแหน่งถือหน้าไม้รอ เขาโอโดสั่งการแม่ทัพโรแลนด์ที่จะรับหน้าที่ป้องกันตำแหน่งนี้ โรแลนด์รับปากว่าเขาจะไม่ปล่อยให้พวกมันเข้ามาใกล้ได้ ไวกิ้งเดินทัพเข้าหาประตูเมือง แล้วก็หยุดทัพอยู่นอกระยะหน้าไม้ ส่วนทางฝั่งแลกนา ทัพจู่โจมทางน้ำก็เริ่มเคลื่อนทัพครับ กองเรือไวกิ้งพายลากหอตีเมืองลอยน้ำซึ่งเจ้าหญิงกิสลาที่อยู่ในปราสาทก็ได้เห็นนะครับว่าทัพไวกิ้งเนี่ยกำลังลากหอตีเมืองเข้าหากำแพง แล้วลากาธาที่อยู่ฝั่งประตูเมืองก็สั่งให้นำ battering ram มา หลังคาเหล็กที่เตรียมเอาไว้ถูกยกออกมา โดยมีนักรบถือไม้กระทุ้งขนาดยักษ์อยู่ข้างใต้ แล้วไวกิ้งก็ตั้งกำแพงโล่ยกหลังคาเหล็กไปวางไว้หน้าประตู และเมื่อวางประจำตำแหน่งแล้ว นักรบด้านนอกหลังคาก็วิ่งกลับนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็โดนหน้าไม้ยิงตายไปมากมาย และนักรบไวกิ้งใต้หลังคาเหล็กก็ใช้ไม้กระทุ้งเพื่อพยายามทำลายประตู โดยทหารปารีสเนี่ยก็โยนหินใส่นะครับเพื่อทำลายหลังคาเหล็ก ซึ่งตอนนี้ที่ฝั่งบุกทางแม่น้ำกองเรือไวกิ้งก็เข้าถึงกำแพงแล้วนะครับหอตีเมืองลอยน้ำถูกนำเข้าประจำตำแหน่ง ทหารปารีสก็พยายามปกป้องยิงหน้าไม้สกัดเอาไว้ แล้วจากนั้นนักรบไวกิ้งมากมาย ก็ปีนขึ้นหอตีเมืองบุกกำแพงกันไม่หยุด แผนการทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี โฟกิตะโกนบอกกับทุกคน ว่าเขาบอกแล้วว่าเทพเจ้าอยู่ข้างเรา ซึ่งตอนนี้ทาง